บทที่ หนึ่งพันยี่สิบสาม ดาบที่ไม่มีทางออก พลังโจมตีนับพันซ้อนจากราชาปีศาจไฮยีน่าในที่สุดทำให้แมวตัวใหญ่มีโอกาสทำลายการโจมตีนี้ จื่ออังมองไปที่ชายบนท้องฟ้าที่ถือดาบแพลตินัมยักษ์ไว้สูง และดวงตาของเขาแดงก่ำราวกับเทพสังหาร ในขณะนี้เขาตื่นตระหนกไปหมด กลุ่มไฮยีน่ามักเรียกตัวเองว่าเผ่าและปลุกพลังจื่ออังให้ตื่นขึ้นตามธรรมชาติ ที่ที่จื่ออังอยู่ความเร็วของพวกเขาไม่มีใครเทียบได้ แม้แต่จักรพรรดิก็ไม่สามารถจับคู่ได้ และหากไม่รวมความสามารถโดยกำเนิดของจื่ออังรอบนี้ พวกเขาเป็นเพียงเผ่าพันธุ์ไฮยีน่าที่มีร่างกายแข็งแกร่งกว่าเล็กน้อย ไม่ต้องพูดถึงสิงโตทองคำที่เทียบได้กับราชาแห่งสัตว์ร้าย แม้แต่เผ่าพันธุ์หมาป่าก็สามารถบดขยี้พวกมันได้ เจตนาฆ่าที่น่าสะพรึงกลัวของกองกำลังสังหารของเทพอาชูราได้ทำลายจืออังของเขาโดยตรง ในขณะนี้จืออังไม่ใช่ราชาปีศาจสวรรค์ที่น่าสะพรึงกลัวอีกต่อไป แต่เพิ่งมาถึงราชาอสูรพร้อมฐานการเพาะปลูกจุดสุดยอดของไฮยีน่า ไฮยีน่าและลิเกอสอในกรณีขอองค์การเผชิญหน้าจะมีโอกาสชนะได้อย่างไร ดาบยักษ์ทองคำขาวราวกับไม้ไผ่หักพุ่งเข้าหาจืออังราวกับภูเขา ในตาสีม่วงของฝ่ายหลังก็ฉายแววเด็ดขาดในทันที ด้วยร่างกายของเขามันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะต้านทานดาบของแมวตัวใหญ่ เพลิงแห่งชีวิตลุกโชนและทั่วร่างกายของเขา มีกรอบป้องกันมากกว่าสิบชุดซึ่งใกล้เคียงกับระดับอาวุธศักดิ์สิทธิ์อย่างไม่สิ้นสุด ระเบิดขึ้นในฐานะที่มีความหมายเหมือนกันสำหรับความเร็วสูงสุดเมื่อใดที่เขาใช้ชุดป้องกันเหล่านี้ บูม ดาบยักษ์ทองคำพุ่งทะลุภูเขาในขณะที่ราชาปีศาจแห่งดาบเคลื่อนไหว ไม่อาจปิดบังแสงแห่งความประหลาดใจในดวงตาของเขาได้ ภายใต้การคุ้มครองของเขาการโจมตีของแมวตัวใหญ่ไม่ได้ทะลักเกินครึ่งเวที แต่เจตนาดาบของเขายังคงล้างอย่างเมามัน ฝาครอบป้องกันทั้งหมดและแสงแพลตินัมถูกกวาดไปแล้ว เติมโต๊ะให้เต็ม ในเจตนาดาบของแมวใหญ่สิ่งที่เขารู้สึกไม่ใช่เจตจำนงกระบี่สวรรค์และปฐพีที่ใกล้ชิดกับเผ่าปีศาจนกกระเรียนมงกุฎแดงแต่เป็นดาบที่ไม่เคยก้าวไปข้างหน้า ไม่เคยหันหลังกลับและไม่มีทางถอย ดาบที่หนักแน่นเช่นนี้ทำให้จักรพรรดิเซียนกระบี่ตกใจ ในขณะนี้เขาตัดสินใจว่าหากราชาปีศาจไฮยีน่าอสูรสวรรค์มีโอกาสเปลี่ยนความพ่ายแพ้ให้เป็นชัยชนะเขาจะช่วยแมวตัวใหญ่ได้อย่างแน่นอน หน้ากากที่ปล่อยออกมาจากราชาปีศาจแห่งดาบค่อยๆสลายไปและโต๊ะแข่งขันก็ถูกแบ่งออกเป็นสองส่วนโดยแมวใหญ่ ในขณะนี้จืออังถูกตัดเป็นสองชิ้นโดยดาบในมือของแมวตัวใหญ่ในขณะนี้ ไม่มีผิวหนังบนตัวที่ถอนตัวออกจากชุดเกราะที่ไม่บุบสลาย และดวงตาของเขาพร่ามัวไปจากสีแดงเข้มเดิมอย่างสิ้นเชิง ชนะ คำถามทั้งหมดผุดขึ้นในหัวของผู้คนนับไม่ถ้วนพร้อมๆกันการแข่งขันที่น่าเศร้าของแมตช์นี้คือการแข่งขันที่แย่ที่สุดในรอบคัดเลือกทั้งหมดจนถึงตอนนี้ ยังเลย ถังซานส่ายหัว วินาทีถัดมาศพที่ถูกตัดออกเป็นสองส่วนก็หายไป และมีการควบแน่นของดวงจันทร์สีม่วงอีกรอบเหนือท้องฟ้า ไม่ดี สิงโตทองคำบนอัฒจันทร์ตื่นตระหนกทันทีไฮยีน่าสวรรค์ที่ควบแน่นจืออังและไฮยีน่าสวรรค์ที่สูญเสียจืออังเป็นสัตว์ประหลาดสองตัวที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง เงาสีม่วงเคลื่อนไปที่หน้าอกด้านซ้ายของแมวตัวใหญ่ในทันทีและจักรพรรดิปีศาจดาบก็รีบยกมือขึ้นแต่ความเร็วขององค์การระเบิดอย่างกระทันหันของจืออังทำให้จักรพรรดิเซียนกระบี่สายเกินไปเล็กน้อย บูมเสียงที่น่าสะพรึงกลัวเล็ดลอดออกมาจากหัวใจของแมวตัวใหญ่ ทันใดนั้นใบหน้าของทั้งตระกูลสิงโตทองคำก็แสดงความสิ้นหวัง ถูกไฮยีน่าโจมตีใกล้หัวใจแมวใหญ่จะล้มเท่านั้นและจะไม่มีอุบัติเหตุ ในชั่วพริบตาความรู้สึกของเจตนาฆ่าอันเยือกเย็นก็เล็ดลอดออกมาจากจักรพรรดิเซียนกระบี่แต่สิ่งที่ทุกคนคาดไม่ถึงก็คือแมวตัวใหญ่ที่ถูกตีหัวใจยกมือขึ้นและแทงเข้าไปในจืออังโดยตรงหน้าอกด้านซ้ายของจืออัง มือหนาและทรงพลังของแมวตัวใหญ่โผล่ออกมาจากหลังของจืออังนอกจากนี้ในฝ่ามือของเขาหัวใจที่ยังคงเต้นด้วยเส้นเลือดนับไม่ถ้วนถูกเขาบดขยี้ เมื่อเห็นฉากนี้ถังซานค่อยๆลุกขึ้นจากที่นั่งแล้วลอยลงสู่เวทีการแข่งขัน หัวใจของจืออังถูกแมวตัวใหญ่ดึงออกมาและความตายก็แทบจะหลีกเลี่ยงไม่ได้แต่ในนาทีสุดท้ายยังมีแมวตัวใหญ่ที่สู้กลับได้ในฐานะที่เป็นตระกูลต้นไม้สีฟ้าทองเขามีความสามารถในการช่วยแมวใหญ่รักษา ฝ่าบาทนักบุญแห่งดาบถังซานโค้งคำนับเล็กน้อยให้กับจักรพรรดิอสูรดาบนักบุญผู้ยิ่งใหญ่ซึ่งมองไปที่แมวตัวใหญ่ในขณะนั้นและพยักหน้า เครื่องหมายสีเขียวและสีทองปรากฏบนหน้าผากของจินเหมียวหลินและต้นไม้สีน้ำเงินทองที่มีลำตัวสีฟ้าและใบไม้สีทองปรากฏขึ้นข้างหลังเขาเขาฉีดพลังงานชีวิตเข้าไปในร่างของแมวตัวใหญ่โดยไม่ลังเลเลย จักรพรรดิปีศาจแห่งดาบก็เข้ามาใกล้แมวตัวใหญ่ด้วยนะเวลานี้เขาเห็นว่าแม้ตาของแมวใหญ่จะลืมตาขึ้นแล้ว แต่ก็ยังไม่มีสติหมายความว่าการโจมตีครั้งสุดท้ายเพื่อเอาหัวใจของจืออังออกไปไม่ใช่แมวใหญ่รับไปความคิดริเริ่มในการควบคุมแต่ยิงในลักษณะที่เกือบจะเป็นสัญชาตญาณ ต้องใช้เลือดเท่าไหร่ถึงจะฉีกหัวใจของคู่ต่อสู้ให้เป็นชิ้นๆโดยไม่รู้ตัว ตอนที่ หนึ่งพันยี่สิบสี่ โชคการคำนวณต่างๆในขณะนั้นพื้นที่รับชมทั้งหมดเงียบลงเสือโคร่งที่แทบจะไม่ไปถึงขั้นกลางของราชาปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ได้เอาชนะไฮยีน่าปีศาจสวรรค์ด้วยสัญชาตญาณ แนวคิดนี้คืออะไร ก็บอลินชื่นชมผู้แข็งแกร่งแต่นอกจากผู้แข็งแกร่งแล้วยังชื่นชมนักรบอย่างแมวใหญ่ที่ยังคงต่อสู้อยู่แม้จะเสียสติในนาทีสุดท้าย ทันใดนั้นชื่อของแมวใหญ่ก็ดังก้องไปทั่วภูเขาศักดิ์สิทธิ์ของรัฐสภาผู้คนของเผ่าสิงโตทองคำมองไปที่ศพของจืออังที่ยังคงอยู่ในมือของแมวตัวใหญ่บนเวทีและพวกเขาทุกคนตะโกนชื่อแมวใหญ่ หลังจากที่ถังซานอัดฉีดพลังงานชีวิตเข้าไปในร่างของแมวตัวใหญ่มากพอร่างกายที่แข็งทื่อของเขาก็ลดลงอีกครั้งและร่างกายของจืออังก็หลุดออกจากแขนของเขาเช่นกัน จักรพรรดิอสูรดาบเซนผู้ยิ่งใหญ่นำแมวตัวใหญ่จากถังซานกล่าวสองสามคำกับจักรพรรดิองค์อื่นผ่านความรู้สึกอันศักดิ์สิทธิ์ของเขาจากนั้นก็ออกจากรัฐสภาพร้อมกับแมวตัวใหญ่ ถังซานที่กลับมายังพื้นที่ วี ไอ พี ของตระกูลต้นไม้น้ำเงินทองก็ตกใจมากเช่นกัน ทั้งหมดนี้เป็นการประมาณของเขาและแมวใหญ่แต่เมื่อการคำนวณทั้งหมดเกิดขึ้นจริงมันก็ยังอันตรายเกินไปสำหรับแมวใหญ่ ตระกูลไฮยีน่าที่ทรงพลังไม่ใช่คำว่าไฮยีน่าแต่เป็นปีศาจสวรรค์ ดวงจันทร์สีม่วงรอบนั้นทำให้ไฮยีน่าสวรรค์มีความเร็วเกือบสมบูรณ์และมีโอกาสที่จะเกิดใหม่พร้อมกับดวงจันทร์ นี่คือเหตุผลที่จืออังยังคงมีความสามารถในการต้านทานภายใต้ดาบของแมวตัวใหญ่ที่ทำให้และจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่แห่งดาบตกใจ ดูดซับการโจมตีของคู่ต่อสู้ด้วยกลุ่มสิงโตและเสือโคร่งสีทองอาณาจักรแห่งการสังหารเพื่อฆ่าจืออังได้ปล่อยรูปแบบการฆ่าของดาบอาชูราเพื่อทำลายดวงจันทร์สีม่วงจากนั้นจึงระเบิดการเคลื่อนไหวขั้นสุดท้ายซึ่งทั้งหมดเป็นส่วนที่ปลอดภัยที่สุด ตามแผนเดิมของถังซานควรใช้การป้องกันแบบสมบูรณ์ทั้งสามนี้หลังจากที่ราชาปีศาจไฮยีน่าของอสูรสวรรค์ฟื้นคืนชีพแล้ว แต่เพื่อที่จะระเบิดพลังโจมตีมากพอที่จะฆ่าไฮยีน่าปีศาจสวรรค์ในหนึ่งวินาทีก่อนที่พลังปราณและเลือดจะหมด คอนโทรลเจ้าแมวใหญ่เลือกที่จะสังเวยมันไว้ก่อนโอกาสสามอย่างสำหรับการป้องกันอย่างเด็ดขาด เขากำลังเดิมพันและเป็นคำแนะนำของถังซานว่าหากพลังโจมตีของเขาไม่เพียงพอเขาจะเดิมพันอย่างแน่นอน พวกเขาพนันว่าราชาปีศาจไฮยีน่าที่ฟื้นคืนชีพขึ้นมาจะโจมตีหัวใจของแมวใหญ่โดยตรงและในพิธีมอบรางวัลการแข่งขันแมวตัวใหญ่ได้เลือกการ์ดหัวใจระดับสิ่งประดิษฐ์ สำหรับราชาปีศาจไฮยีน่าแมวตัวใหญ่เป็นเพียงรุ่นน้องและเขาไม่ใส่ใจกับสิ่งที่แมวตัวใหญ่ได้รับมากนัก และโชคที่มอบให้โดยอันดับที่สามสิบเอ็ดของทางจิ้งจอกสวรรค์คือการพึ่งพาแมวใหญ่และการเดิมพันของถังซาน ผลลัพธ์สุดท้ายสามารถจินตนาการได้ภายใต้การแนะนำขององค์การตัดสินทางจิตวิทยาของราชาปีศาจใหญ่แห่งไฮยีน่าและโชคของสุนัขจิ้งจอก เจ้าแมวใหญ่จึงต่อต้านการลอบโจมตีของราชาปีศาจใหญ่แห่งไฮยีน่าด้วยราคาที่หักยามหัวใจและอาศัยสัญชาตญาณการต่อสู้เพื่อสังหารราชาอสูรยักษ์แห่งไฮยีน่า ในเวลาเดียวกันแม้เนื่องจากการแสดงที่โดดเด่นของเขาในที่สุดเขาก็ได้รับความโปรดปรานจากจักรพรรดิอสูรดาบเซียนซึ่งแน่นอนว่าจะต้องถูกนำตัวไปที่วังเซียนกระบี่เพื่อรักษาตามการประเมินของถังซาน ในตอนท้ายของเกมเขาได้เติมพลังชีวิตให้กับแมวตัวใหญ่เมื่อรวมกับการเกณฑ์ตัวของเผ่ามังกรแสงก่อนหน้านี้และความสัมพันธ์กับหนิงเฉินและคนอื่นๆก็ไม่มีอะไรมากไปกว่าเผ่าต้นไม้น้ำเงินทองที่แสดงความเอื้ออาทรต่อเผ่าพันธุ์อื่น และในขณะนั้นก๊อบลิงทั้งหมดตกใจกับเจตจำนงของแมวใหญ่ที่จะต่อสู้ในเวลานี้เขายังสามารถได้รับความโปรดปรานจากหลายเผ่าพันธุ์ในระดับสูงสุด จุดที่เข้าใจได้ง่ายที่สุดคือคนอื่นจะพูดถึงความหมายของคำนักรบในภายหลังไม่เพียงเกี่ยวกับจินเหมียวหลินผู้เฒ่าของเผ่าต้นไม้น้ำเงินทองที่ได้รับการเลื่อนตำแหน่งด้วยเงินแต่ยังเต็มใจที่จะใกล้ชิดกับเขา ราชาต้นไม้สีน้ำเงินทองที่จะถูกคนอื่นกระตุ้นและอัดฉีดพลังชีวิตเข้าไปใครจะไม่ยอมรับล่ะ ไม่ต้องพูดถึงคนอื่นๆเป็นเสี่ยวเหมยที่มีความคิดเห็นเกี่ยวกับจินเหมียวหลินมาก่อนและสายตาของจินเหมียวหลินก็เปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัดดูเหมือนว่าชาวต้นไม้น้ำเงินทองจะไม่น่ารำคาญอีกต่อไป ในรอบที่สี่ซูอันยูราชามังกรสดใสโชคดีพอที่จะชนะราชาปีศาจตัวใหญ่จากแรดทองคำราชาปีศาจมังกรสดใสเผชิญหน้ากับราชาปีศาจแรดทองคำผลที่ได้คือปัจจัยโชคบางประการสำหรับแรดทองคำที่จะผ่านเข้าสู่รอบที่สามของรอบคัดเลือก คราวนี้คู่ต่อสู้ของหนิงเฉินคือราชาปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ของเผ่าแมมมอธทองคำและคู่ต่อสู้เลือกที่จะยอมรับความพ่ายแพ้โดยตรง ในเกมถัดไปถังซานก็สังเกตเห็นราชาลี่หยางและจินอันกาวอด้วย คู่ต่อสู้ของราชาลี่หยางเป็นราชาปีศาจผู้ยิ่งใหญ่แห่งเผ่าจระเข้แห่งกาลเวลาพลังแห่งกาลเวลาจำกัดธาตุไฟของราชาลี่หยางให้ตายแต่ในท้ายที่สุดเขาก็พ่ายแพ้เพราะฐานการเพาะปลูกของเขาถึงขั้นกลางของราชาปีศาจตัวใหญ่เท่านั้นอาเร บทที่ หนึ่งพันยี่สิบห้า รายการสุดท้ายเดิมทีเผชิญหน้าซุนหงห่าวถังซานก็รู้สึกว่าโชคของเขาไม่ได้เลวร้ายนักการเผชิญหน้ากับเผ่ามังกรทำลายเลือดและพลังของมังกรที่ดุร้ายไม่ใช่มังสวิรัติแต่เห็นว่ามีราชาปีศาจจระเข้อยู่ด้วยจริงๆรอบนี้ในเวลานั้นถังซานรู้สึกอิจฉากษัตริย์ลี่หยางเล็กน้อย เมื่อราชาลี่หยางพบกับราชาจระเข้เวลาเขาสามารถใช้เปลวไฟเพื่อดูดเลือดของคู่ต่อสู้เท่านั้นแต่ถ้าถังซานพบเขาและไม่ขูดแก่นเลือดของเขาเขาจะไม่พอใจจริงใจจริง แม้ว่าการเปลี่ยนแปลงเวลาปัจจุบันของเขาจะได้รับการเลื่อนขั้นเป็นระดับสูงสุดอันดับที่ สิบเอ็ด ภายใต้อิทธิพลของสัญญาณบอกเวลาและอวกาศแต่เขาก็ยังต้องการมันในกู่ลี่ ผู้ชนะในสามการต่อสู้ถัดไปคือจินกัวอันจากตระกูลบีมอน วู่กวนจูจากตระกูลฟีนิกซ์อมตะและราชาปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จากตระกูลลิวลี่ และเนื่องจากแมวใหญ่และเซียงอได้รับบาดเจ็บสาหัสในการต่อสู้ สิงโตทองคำจึงประกาศว่าแมวใหญ่ได้ถอนตัวจากการรีแมตช์การต่อสู้ของจักรพรรดิ ดังนั้นเพื่อให้เกิดความสมดุลระหว่างชายและหญิงเฟิงไปซวนซึ่งแสดงอำนาจของกฎหมาย ถูกศาลบรรพบุรุษปฏิเสธบังคับจัดเข้ารอบรอง เมื่อเฟิงไปซวนถูกบังคับให้กลับมาที่รัฐสภาเพื่อประกาศสิ่งนี้ใบหน้าของเขาเกือบจะก้มลงซีซวนที่อยู่ข้างๆเขามีลักษณะเหมือนคนที่ขลาด ซีซวนเอาชนะเฟิงไปซวนได้จริงหรือทั้งสองรู้อยู่ในใจว่าเกิดอะไรขึ้นกับการเผชิญหน้ากฎหมายครั้งสุดท้ายและจักรพรรดิที่ควบคุมกฎหมายก็ชัดเจนเช่นกัน ในฐานะลูกชายที่น่าภาคภูมิใจของเผ่าฟีนิกซ์อมตะคุณลักษณะและกฎหมายของเฟิงไปซวนไม่ใช่แค่องค์ประกอบของลม อีกด้านหนึ่งรายชื่อฝ่ายหญิงก็ออกมาเช่นกัน นอกจากเสี่ยวเหมยที่เข้าสู่รอบรองชนะเลิศแล้วยังมีอยู่หมิงซินจากเผ่าหยินสวรรค์หลานฉินโม่จากเผ่าบีมอนเฉียนเอ๋อจากเผ่าต้นไม้ฟ้าและสิ่งที่น่าประหลาดใจของเสี่ยวเหมยคือเผ่าทมิฬ เนนเตไซของมังกรเข้าสู่รอบรองชนะเลิศจริงเหรอ อย่างไรก็ตามคู่ต่อสู้ของเธอทั้งหมดยอมรับความพ่ายแพ้โดยตรงและควรเป็นจักรพรรดิอสูรทมิฬผู้ยิ่งใหญ่ที่ขยับมือและเท้าของเขา เมื่อถังซานเห็นสาวสมบัติสีแดงที่มีผอมยาวสีแดงและแขนเสื้อที่สมบูรณ์แบบในสายตาของเธอเขารู้สึกว่ามีความมุ่งมั่นอย่างแรงกล้าที่จะต่อสู้ ดูเหมือนคุณจะไม่ได้ยั่วโมโหคนคนนี้ใช่ไหม ถังซานงงเล็กน้อยแต่เมื่อนึกถึงสิ่งที่เกิดขึ้นกับเสี่ยวเหมยเมื่อเขาซักถามเขาเดาว่าอีกฝ่ายตั้งใจมุ่งเป้าไปที่ตัวเองเพราะพลังชีวิตของเขาสามารถฟื้นฟูจิตสำนึกของธานอสได้ หนึ่งคือกลุ่มต้นไม้สีน้ำเงินทองที่เพาะปลูกโดยคายพลังงานแห่งชีวิตและอีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มมดที่กลืนกินพลังงานชีวิตเพื่อพัฒนา เมื่อถังซานกลับไปที่โรงแรมเสือขาวพร้อมกับกลุ่มต้นไม้บลูโกผู้อาวุโสคนแรกหยุดถังซานทันที ท่านผู้เฒ่าถ้าท่านวาดคนที่กลืนมดฟ้าในหวยงวดหน้าเราจะงดเว้น ถังซานตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่งมีอะไรจะพูดไหม นานมาแล้วเมื่อบรรพบุรุษยังคงมีอยู่บรรพบุรุษได้ควบคุมกฎแห่งชีวิตและครั้งหนึ่งเคยนำครอบครัวสัตว์ประหลาดไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองอย่างมาก ในเวลานั้นตระกูลสัตว์ประหลาดเกือบจะสามารถยึดลานของบรรพบุรุษทั้งหมดได้ด้วยตนเองจนกระทั่งสัตว์ประหลาดตัวใหญ่สองตัวของตระกูลสัตว์ประหลาดคุณรู้หรือไม่ว่าคุณพบเผ่ามดกลืนฟ้าที่ไหน บรรพบุรุษครอบครองชีวิตและพวกเขาชอบที่จะกลืนในเวลานั้นจักรพรรดิมดที่กลืนท้องฟ้าไม่แตกต่างจากบรรพบุรุษในแง่ขององค์การเพาะปลูกมากนักเมื่อปรากฏตัวครั้งแรกเขาเกือบจะปลูกบรรพบุรุษไว้ในมือของเขาตีลังกา นับจากนั้นเป็นต้นมาบรรพบุรุษของต้นไม้ได้นำตระกูลต้นไม้สีน้ำเงินทองเพื่อแยกตัวออกจากลานของบรรพบุรุษและอย่างรากในเมืองไม้ราวกับว่ารังของเผ่ามดกำลังกลืนอยู่ในลานของบรรพบุรุษ บรรพบุรุษเป็นบ้านของมดที่กำลังกลืนกินหรือไม่ถังซานดูเหมือนจะได้ข้อมูลสำคัญบางอย่างในทันใด รู้จักผู้อาวุโสถ้าฉันพบเธอฉันจะพยายามทำลายมังกรดุร้ายเพื่อดูว่าเธอสามารถเอาชนะเธอได้หรือไม่หากฉันทำไม่ได้ฉันจะยอมรับความพ่ายแพ้ถังซานตอบ เขาต้องใช้ความพยายามในการปลดปล่อยชีวิตและกลืนกินชีวิตบางทีเผาต้นไม้น้ำเงินทองและไม่ควรเป็นสองเผ่าพันธุ์ที่ตรงกันข้าม ในทำนองเดียวกันหลังจากที่ถังซานกลับมาที่ห้องของเขา เขาทำให้แน่ใจว่าไม่มีจิตสำนึกของจักรพรรดิตามมา และนำหอคอยแห่งกาลเวลาและอวกาศไปที่โรงเตี๊ยมตรงมุมลานบ้านของบรรพบุรุษอีกครั้ง ชายชุดเทารออยู่ที่นี่มานานแล้ว วัตถุดิบไม่เพียงพอ ชายคนนั้นพูดกับถังซาน หมายความว่ายังไงอยากขึ้นราคา น้ำเสียงของถังซานเย็นชา หลังจากที่พวกเราบางคนเข้าไปพวกเขาก็ไม่ออกมา ถังซานเงียบไปครู่หนึ่งจากนั้นจึงหยิบถุงอวกาศออกมาแล้วโยนให้ชายชุดเทา นี่คือหนึ่งหมื่นเหรียญทองสีม่วงถ้าคุณมีวัสดุไม่เพียงพอไปซื้อเลยตราบเท่าที่เสร็จแล้วจะมีประโยชน์มากขึ้นในที่สุด ชายชุดสีเทามองดูภูเขาเหรียญทองสีม่วงในถุงอวกาศแม้ว่าเขาจะพอใจแต่เขาก็ยังงงเล็กน้อย บทที่ หนึ่งพันยี่สิบหก จักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่แห่งกาลเวลา คุณต้องการให้หินอวกาศจำนวนมากใส่อะไรในสวนนรก หือ ใบหน้าของถังซานภายใต้หน้ากากค่อยๆหันไปมองชายคนนั้น ในชั่วพริบตาลมหายใจระดับเทพมากกว่าสิบครั้งปรากฏขึ้นในทันที แต่ในชั่วพริบตาทุกคนก็รู้สึกเวียนหัวและทุกอย่างดูเหมือนจะไม่เคยเกิดขึ้น เมื่อชายชุดเทากลับมารู้สึกตัวถังซานก็หายตัวไปและในมือของเขายังมีถุงอวกาศซึ่งเต็มไปด้วยเหรียญทองสีม่วง จักรพรรดิเขาต้องเป็นจักรพรรดิเป็นจักรพรรดิที่ควบคุมพลังแห่งกาลเวลา จนกระทั่งถึงเวลานี้เองที่ราชาปีศาจผู้ยิ่งใหญ่แห่งเงาปีศาจรู้ว่าเขาได้พบกับคู่หูแบบไหน หลังจากกลับมาถึงโรงแรมเสือขาวแล้ว ถังซานก็ดูรายชื่อของรายการที่ผู้เฒ่าผู้ยิ่งใหญ่เลือกและส่งไปที่ห้องของเขา และเริ่มศึกษาคู่ต่อสู้ของเขา การต่อสู้ครั้งก่อนไม่ได้เข้มข้นเป็นพิเศษ แต่ในช่วงรีแมตช์หลายสิ่งหลายอย่างมักจะไม่สามารถแทนที่ด้วยวัตถุแปลกปลอมได้ ถ้าฉีซวนไม่ได้พบกับเฟิงไปซวนพลังของกฎหมายจะไม่ถูกเปิดเผยจนถึงขณะนี้ เฟิงไปซวนไม่ได้กล่าวเขาไม่ใช่กฎธาตุลมบริสุทธิ์สำหรับสิ่งที่มันเป็นถังซานยังคงต้องต่อสู้กับเขาก่อนที่เขาจะรู้ เนื่องจากทั้งฉีซวนและเฟิงไปซวนได้ตื่นขึ้นกับกฎหมายแล้วหนิงเฉินล่ะ แล้วซูอันยูที่รวมเอลธาตุแสงล่ะ ราชาลี่หยางกับเมล็ดพันธุ์จักรพรรดิจินอันกาวอลอดแห่งแยกนภาถังซานไม่เชื่อว่าคนเหล่านี้ไม่มีกฎแห่งการตื่นขึ้นหากพวกเขายังไม่เสร็จสิ้นการปลุกพลังกฎในระดับราชาปีศาจผู้ยิ่งใหญ่พวกเขาจะเข้าสู่รายชื่อผู้เล่นตั้งต้นได้อย่างไร ไม่เพียงแต่พวกเขารวมถึงเซียวเหมยภายใต้อิทธิพลอันละเอียดอ่อนของดาบเทพอสูรนรกอสูรเทียบเท่ากับกฎแห่งเจตนาฆ่าและกฎแห่งอวกาศทันทีที่เธอกลายเป็นธาตุอวกาศเทียบเท่ากับกฎหมายอวกาศของระนาบฟ้าหลันได้รับการอนุมัติ เบื้องต้นของศึกจักรพรรดิเป็นการแข่งขันของความแข็งแกร่งส่วนบุคคลด้วยเลือดและการฝึกฝนและเมื่อการแข่งขันเข้าสู่รอบรองชนะเลิศการแข่งขันที่แท้จริงน่าจะเป็นความสามารถในการใช้กฎหมายความเป็นไปได้ในการเป็นราชา ในบรรดาผู้เข้าแข่งขันทั้งหมดถังซานไม่ใช่คนที่มองโลกในแง่ดีเกี่ยวกับฉีซวนซึ่งเป็นดาบแห่งสวรรค์และโลกหรือวู่กวนจูจากเผ่าฟีนิกซ์อมตะหรือหนิงเฉินที่มีสองสายเลือด การปล่อยกฎหมายนั้นก็เหมือนเฟิงไปซวนทำให้เขารู้สึกอันตรายที่สุดแต่อีกฝ่ายดูเหมือนจะไม่มีความคิดที่จะแข่งขันเพื่อชิงบัลลังก์ของจักรพรรดิมิฉะนั้นเขาจะไม่แพ้ฉีซวน ในทางกลับกันเสี่ยวเหมยก็กำลังศึกษาคู่ต่อสู้สำหรับการแข่งขันกับเจ้าหญิงนกยูงเซียวเหอและจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่ เสี่ยวเหมยยังคงมองดูพื้นหลังของวัสดุมากมายที่อยู่ตรงหน้าเขาและยิ่งเขาศึกษามากเท่าไหร่เขาก็ยิ่งไม่อยากจะเชื่อ ไม่ใช่ว่าเธอไม่เชื่อในความแข็งแกร่งของคู่ต่อสู้แต่เธอไม่อยากจะเชื่อเลยว่าตามคำกล่าวของถังซานเขาอยู่ในรายชื่อการแข่งขันนี้จริงๆเหรอ ผู้เข้าแข่งขันทุกคนที่นี่มีประวัติในราชสำนักและแทบไม่มีใครปรากฏตัวจากที่ไหนเลยและความสามารถของพวกเขาไม่ได้ถูกเลียนแบบโดยถังซาน ในท้ายที่สุดเสี่ยวเหมยได้เล็งเห็นข้อมูลของจินเหมียวหลินเขารู้ว่าถังซานครอบครองจักรพรรดิเงินครามถ้าจะบอกว่าใครที่ดูเหมือนปลอมตัวมากที่สุดก็ต้องจินเหมียวหลิน แต่นั่นเป็นผู้สืบทอดของบรรพบุรุษต้นไม้ที่เพิ่งฆ่าการดำรงอยู่ของจักรพรรดิคิงคองเมื่อไม่นานมานี้ ไม่ว่าถังซานจะแข็งแกร่งขนาดไหนเสี่ยวเหมยก็ไม่คิดว่าเขามีความสามารถที่จะฆ่าจักรพรรดิได้ ยังไม่มีเงื่อนงำเลยหรือเซียวเหอมองดูการขมวดคิ้วของเสี่ยวเหมยด้วยรอยยิ้มบนใบหน้าของเขา ข้าหาไม่พบเว้นแต่เขาจะชนะหนึ่งในนั้นไม่เช่นนั้นเขาจะไม่สามารถหาเบาะแสได้เลยเสี่ยวเหมยส่ายหัวสิ่งที่กวนใจเธอมากที่สุดตอนนี้คือติดต่อไม่ได้ถังซานก่อนเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศแต่การแข่งขันกลุ่มนี้ผู้เล่นจะเข้ากับเขาได้ที่ไหน เชื่อเขาเถอะเขาได้สร้างปาฏิหาริย์แล้วเจ้าหญิงนกยูงแตะศีรษะของเสี่ยวเหมยและคนหลังก็พยักหน้าเล็กน้อยหลังจากถอนหายใจ ที่ชายถ้าคุณไม่ได้เข้ารอบรองชนะเลิศและคุณยังโกหกฉันฉันจะไม่สนใจคุณในอนาคตเสี่ยวเหมยสาปแช่งถังซานในใจ ในวันที่สองสถานที่ขอองค์การแข่งขันถูกย้ายจากศาลบรรพบุรุษเดิมไปยังภูเขาศักดิ์สิทธิ์ของบรรพบุรุษที่สูงกว่าอื่นมอนสเตอร์ที่เอาใจใส่พบว่าภูเขาศักดิ์สิทธิ์ของบรรพบุรุษใหม่นี้ตั้งอยู่บนบัลลังก์ของภูเขาศักดิ์สิทธิ์สิบแปดแห่ง ตรงกลางการชมสัตว์ประหลาดสามารถชมเกมติดตามได้ตราบใดที่พวกมันขึ้นครองบัลลังก์ภูเขาศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ใกล้เคียง ดังนั้นราคาตั๋วสำหรับรอบรองชนะเลิศจึงถูกขายไปเกือบสิบครั้งและเหตุผลที่ศาลบรรพบุรุษให้ไว้สำหรับคลื่นของกระเทียมตัดนี้ก็ง่ายมากเช่นกันล้อมรอบด้วยบัลลังก์ของภูเขาศักดิ์สิทธิ์จะเอื้อต่อผู้เข้าแข่งขันที่เหลือจะเข้าใจกฎหมาย